สวัสดีค่ะ สวัสดีในยามสาย สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลายนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ สำหรับวันนี้เราก็คงจะมารายงานถึงความคืบหน้าเพิ่มเติม ที่เราเคยได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว เราก็หวังว่าเพื่อนๆ ก็คงจะต้องตั้งสติดีๆ ในการรับฟังข่าวนี้ด้วย เพราะจากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราได้รายงานไป อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะประหลาดใจมาก เพราะที่ผ่านมาเราเคยนำเสนอข่าวของท่านอ้นมาโดยตลอดก็จะมีการแผ่วไปในช่วงหลังๆ เหมือนกับคนอาจจะเริ่มชินชาหรือเปล่า หรือว่าไม่ค่อยให้ความสนใจ แต่ในคลิปนี้นะที่มีการนำเสนอไปว่าด่วนเนรเทศซ้ำรอยยุวธิดา ท่านอ้นถูกคุมตัวไปถึง ยู เอส เอ ท่านอ่องไม่รอดขุดรากถอนโคนลูกนะ ปรากฏว่ามีคนรับฟังไป สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง วิว ตลอดเวลาที่เราทำข่าวมาเราไม่เคยมีการเต้าข่าวหรือว่าไม่เคยใส่ร้าย ไม่เคยป้ายสีใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เรารายงานแล้วล้วนแล้วแต่เป็นข้อเท็จจริง เป็นข่าวที่เราได้มา ข่าวไหนน่าเชื่อถือ ข่าวไหนไม่น่าเชื่อถือ เราก็จะบอกถึงแหล่งข่าวมาโดยตลอดนะคะ ส่วนข่าวไหนก็คาดว่าน่าจะเป็นข่าวปั่น เราก็จะรายงานไปทุกคนได้ฟัง ดังนั้นเนื้อข่าวที่เรารายงานไป รายงานไปด้วยข้อเท็จจริงทั้งสิ้น ไม่มีการประเภทที่ว่าตีแขกเข้าบ้าน หรือว่าเป็นการปั่นกระแสเพื่อเอายอดไลค์ยอดแชร์อะไรนี่ไม่ใช่แน่นอน สังเกตดูได้เลย เราก็พยายามที่จะรายงานอย่างตรงไปตรงมา อย่างในข้อเท็จจริงที่เรารายงานไปก็ปรากฏว่ามีคนรับได้ มีคนรับไม่ได้บ้าง จากที่อ่านในคอมเมนต์นะคะ ก็ปรากฏว่าก็มีหลายๆคนที่เคยเป็นแฟนคลับท่านอ้นก็เริ่มที่จะเปิดใจว่าโอ้จริงหรือเปล่าหรือว่าโอ้ทำไมถึงได้โหดเหี้ยมแบบนี้ทำไมถึงได้ใจร้ายจัง เริ่มเปิดใจว่านี่มันคือความจริงแล้วนะ ทำไมมันดูวุ่นวายจัง ทำไมทีบรรดาพวกนางในอะไรต่างๆ ทำไมถึงยังสถาปนาได้ แต่ทำไมถึงไม่ยอมที่จะรับลูกนั้นกลับคืนมา อันนี้ล่าสุดเลยนะคะ เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเราย้อนกลับไปอ่านเนี่ย ยังมีคนมาคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรที่มันดูประหลาดประหลาด เขาบอกว่า เพจนี้มันกล่าวในสิ่งที่ไม่ดีทำไปเพื่ออะไรควรที่จะเนรเทศตัวเองมากกว่า คือเดี๋ยวก่อน ตั้งสติดีๆก่อนนี่มันคือข่าวสารแสดงว่าคุณพยายามที่จะปิดหูปิดตานั่งอยู่ในกะลาหนึ่งใบหรือยังไงก็ไม่ทราบอันนี้ก็ปล่อยผ่านก็แล้วกันส่วนบางคนบอกว่ายังไงก็สงสารท่านนะท่านทั้งสี่เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมก็นั่นแหละค่ะสิ่งที่เรารายงานเนี่ยเราถึงได้รายงานข้อเท็จจริงไงว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วคุณก็ลองวิเคราะห์ดูแล้วกันว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากไหน ส่วนบางคนก็บอกว่าพูดเลอะเทอะเขาหนีไปเองเพื่อนโดนจับหมดละเพราะว่าขายจุดจุดจุดสงครามไม่รู้หรอเอออันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณากันละกันบางคนก็บอกว่าสงสารท่านชายทั้งสี่มากบอกว่าท่านอ่องน่ารักที่สุดวางตัวเหมาะสมเอออันนี้ก็แปลกดีนะจริงๆเขาสะกดคำว่าท่านอ๋องอันนี้มี่ก็ประหลาดใจอยู่เหมือนกันเขาชื่อท่านอ่องนะคะไม่ใช่อ๋องออกเสียงแบบน้ำพริกอ่องของทางเหนือนั่นแหละค่ะ ส่วนคนนี้ก็โยงมั่วเลยบอกว่าทำตัวเองครับไปเชื่อพวกขบวนกบฏส้มอันนี้ก็ประหลาดดีความคิดตลกดี อีกคนนึงก็บอกว่าในจำนวนสี่คนคนที่เป็นหมอมีความสงบเสงี่ยมที่สุดนอกนั้นไว้ใจไม่ได้มีจุดประสงค์ร้าย เห็นใจท่านจริงๆเลยถ้าเป็นเรื่องจริงนะ รักสมเด็จพ่อก็ขอให้อยู่นิ่งๆก็เท่านั้นเองคุณอ้นมีจุดประสงค์ในการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยและพยายามที่จะแสดงตัวไปงานการกุศลบ่อยๆอ้นนั้นมักใหญ่ใฝ่สูง อ้นรีบหนีนะสิขายจุดๆๆสงครามกันทั้งกลุ่ม เวรกรรมมีจริงโลกนี้สับสนจังเลยค่ะใจร้ายเกินไปแล้วอยู่ต่างประเทศดีๆไม่ชอบสบายๆชอบหาเรื่องความโลภโมโทสันก็เป็นเช่นนี้แหละ คิดไว้แล้วว่าต้องมีวันนี้เพราะว่าไม่ทำตามขั้นตอนที่เหมาะที่ควร กลัวว่าจะมาแย่งจุดๆๆละสิทำใจยอมรับซะเถอะว่าพวกเขาไม่ต้องการคุณอันนี้ก็นำมาอ่านให้ทุกคนได้เห็นถึงความคิดเห็นของคนในสังคมพอหอมปากหอมคอแต่สิ่งหนึ่งทุกคนจะลืมไม่ได้เลยตลอดเวลาที่เรารายงานข่าวมาเราบอกไปแล้วนะคะว่านี่คือความอันตรายของมาตราหนึ่งหนึ่งสองและการเล่นกับเบื้องสูงกับราชวงศ์จักรีเราเคยพูดมาแล้วนะคะว่าถ้ามันยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนแล้วคุณไปใช้คำราชาศัพท์คุณให้ประชาชนนั้นมาต้อนรับหรือว่าแสดงอะไรที่มันเกินหน้าเกินตาเนี้ยอันนี้ถือว่าเป็นดาบสองคม ส่วนคนที่พยายามที่จะอวยเรียกว่าท่านชายทรงพระเจริญอะไรพวกนี้คุณพยายามมอบให้จำได้ใช่ไหมคะเราเคยรายงานไปหลายครั้งแล้วเราก็จะมีพวกติ่งของท่านอ้นที่ไม่รู้จักเหตุผลไม่มีเหตุผลก็จะเข้ามาด่าว่าทำไมไม่เรียกว่าท่านหรือว่าองค์ชายหรือว่าทรงพระเจริญหรือว่าใช้คำราชาศัพท์เพราะว่า ผู้คนต่างๆเนี่ยอยากที่จะกราบท่าน อยากที่จะอวยว่าอย่างนั้นเถอะ ไปยุ่งอะไรกับเขา เป็นความพึงพอใจของประชาชน คุณเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ คือดาบสองคมที่เราเคยได้เตือน หรือว่าพวกบรรดาสลิ่มทั้งหลายที่คุณไปด่าว่าเขาจะมาล้มล้างท่านอ้น นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เขาเตือนมาโดยตลอด ก็คือการแอบอ้างเบื้องสูง ถ้าเกิดยังไม่ได้มีการสถาปนา หรือยังไม่ได้มีคำตอบออกมา แต่คุณกลับแสดงตัวเกินหน้าเกินตาทำอะไรที่มันเอิกกระเริก มันก็จะเสื่อมเสียไปถึงราชวงศ์จักรี และก็อาจจะเข้าข่ายการหมิ่นเจ้าฟ้าชายทีปังกรด้วย นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราได้ระมัดระวังแล้วก็เตือนมาโดยตลอด แต่พวกคุณไม่ฟังไง คุณพยายามที่จะอวย อวย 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 จนสุดท้ายแล้วทางเบื้องบนอาจจะมองก็ได้ว่านี่เป็นความกำเริบเสบสาร เพราะยังไม่ได้มีไฟเขียวยังไม่ได้มี คำสั่งให้เข้าเฝ้าอะไรเลย แต่คุณก็ทำตัวขนาดนี้ แล้วจากข้อหาที่ร้ายแรงที่คุณแอนดรูได้รายงาน ก็อยากให้เพื่อนๆตั้งสติให้ดี รับฟังข่าวสารให้รอบด้าน แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะ หากเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็น สามารถร่วมกันแสดงความรู้สึกได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ย้อนกลับไปเท้าความกันสักเล็กน้อย ในช่วงที่มีการรายงานข่าวมารุมมาตุ้ม มีการรายงานว่าท่านอ้นได้เข้าไปบวชหลังจากที่มีการทลายคลังแสง แล้วก็เป็นการบวชที่กระทันหัน โดยเสี่ยเฮงเป็นคนอุปถัมภ์หรือไม่ ทันใดนั้นก็มีการรายงานตัว มีการแถลงข่าว มีการเปิดแถลงการของตัวเองออกมา ซึ่งเราก็รายงานไปตามข้อเท็จจริง ว่าเป็นแถลงการของท่านชายวิวัชรวงศ์ เป็นคำแถลงของท่านอ้วนแล้วก็ท่านอิน ว่าถูกสกัดกั้น โดยการแถลงการที่เป็นทางการในเพจของวิวัชรวงศ์ได้มีการแถลงในวันที่ หก มิถุนายน เป็นการบอกกล่าวถึงสถานการณ์ที่บุคคลทั้งสองได้เจอมานั่นก็คือท่านอ้วนกับท่านอิน ว่าถูกสกัดที่ชายแดน ด้วยความสงสัยนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาพยายามที่จะเดินทางเข้ามาในสุวรรณภูมิปกติ แต่ถูกสกัดกั้น ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเกิดความผิดพลาดหรือเปล่า ก็เลยย้อนออกไป แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ในเส้นทางทางภาคใต้ แต่กลับกลายเป็นว่าถูกสกัด แล้วก็มีการรายงานว่าเป็นคำสั่งเบื้องบนนะ เป็นคำสั่งของคนที่มีอำนาจ ให้เดินทางเข้าไม่ได้จริงๆ ก็แสดงว่าเป็นการ แบล็คลิสต์ ทั้งตระกูลเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าเป็นนามสกุลนี้กำลังถูกจับตามองนะ คุณเชื่อไหมคะว่าหลังจากที่เราได้รายงานในคลิปนั้นไปก็ยังมีคนที่ไม่ยอมรับความจริง ยังมีคนที่ไม่หูตาสว่างยังหาว่าเราใส่ร้าย ซึ่งเราได้บอกชัดเจนเลยนะว่านี่คือคำแถลงการณ์ของท่านอ้วนกับท่านอิน ท่านอ้วนคือเจ้าชายคนที่หนึ่ง ท่านอินก็คือเจ้าชายคนที่สี่ คนที่พวกคุณสนับสนุนเนี่ยแหละ แต่เขาแถลงการออกมาคุณกลับหาว่าเรานั้นใส่ร้าย อันนี้ก็คงจะต้องเรียกได้ว่าเป็นความขาดเขลาเบาปัญญาจริงๆนะคือคนเขาเอาข่าวมาให้คุณฟังเนี่ย คุณยังปิดหูปิดตาไม่ฟัง ก็คงจะต้องขอเชิญให้ไปนั่งอยู่ในกะลาต่อไป เรากลับไปที่การแถลงของทางคุณแอนดรูออกมาเมื่อวันก่อนนะคะ บอกว่าด่วนตามรายงานพิเศษจากสื่อนอกสื่อไทม์โดยนักข่าวชาลีแคมเบล วัชเรศรท่านอ้นวิวัชรวงศ์ได้ถูกเนรเทศออกไปจากประเทศไทยเมื่อสามวันก่อน โดยเนื้อข่าวก็คือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน การพำนักของวัชเรศรในประเทศไทยถูกยุติอย่างกระทันหัน เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทยจำนวนมากได้บุกเข้าไปยังวัดปริวาสราชสงคราม ซึ่งเป็นวัดสวยริมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานคร ที่วัชเรศรกำลังพำนักอยู่ และเข้าควบคุมตัวเขาไว้ หลังจากนั้นก็แวะไปที่บ้านเพื่อเก็บสัมภาระอย่างรวดเร็ว วัชเรศรได้ถูกพาตัวไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ และถูกสั่งให้ออกเดินทางไปยังนครนิวยอร์ก โดยมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของไทยควบคุมตัวไปจนกระทั่งถึงแผ่นดินสหรัฐ และมีการส่งมอบต่อให้กับตัวแทน กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐทันที อันนี้ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะทำไมอ่านชื่อสถานที่ผิด ชื่อวัดผิด หรือว่าชื่อของตระกูลวิวัชรวงศ์ผิด อันนี้ต้องขอชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้เป็นการมั่วข้อมูลแต่อย่างใด แต่ว่าเป็นข้อมูลที่เราอ่านตามที่คุณแอนดรูได้นำมาโพสต์ ซึ่งเราบอกไปแล้วคุณแอนดรูก็เป็นคนต่างชาติเนาะ เพราะฉะนั้นการแปลมาเป็นภาษาไทยเพื่อสื่อสารกับคนไทย ก็อาจจะใช้พวกอุปกรณ์ เอ ไอ หรือว่าแอปอะไรต่างๆ ดังนั้นก็เลยมีการแปลแล้วก็ผิดๆถูกๆบ้าง แต่มันก็จะเป็นเพียงแค่ชื่อสถานที่อะไรต่างๆ ก็แค่นั้นเอง แต่เนื้อความทุกคนก็น่าจะสามารถเข้าใจได้ดีว่าสื่อถึงอะไร โอเค กลับมาที่เรื่องเดิม เราได้รายงานไปใช่ไหมคะ ในครั้งที่ผ่านมา แล้วเราก็นำเสนอไปแล้ว ตามหลังว่ามันก็มีคนออกมายืนยันว่าจริง ท่านอ้นได้กลับถึงที่สหรัฐแล้วนะ เพราะว่าการข่าวตอนนั้นที่ออกมาก็ยังมีคนมองว่า เอ๊ะ อาจจะเป็นการเต้าข่าวหรือเปล่า ไม่เชื่อหรอกไอ้นักข่าวที่มันอยากจะล้มเจ้าอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความขาดเขลาอย่างยิ่ง เราเคยพูดมาแล้วนะคะ ข่าวที่ไหนก็แล้วแต่คุณต้องตั้งสติดีๆ รับฟัง เปิดหูเปิดตา แล้วก็พิจารณาว่าแหล่งข่าวนั้นน่าเชื่อถือได้ไหม ไม่ใช่ว่าคุณจะปิดหูปิดตาไม่ฟังข่าวอะไรเลย แล้วก็หาว่าสมศักดิ์เจียมมั่ว หาว่าแอนดรูนั้นล้มเจ้า แล้วก็ปิดหูปิดตาไม่รับฟังความจริงอะไรเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายอยู่อย่างหนึ่ง ที่คุณไม่รู้จักหาประโยชน์ ไม่รู้จักหาความรู้ใส่ตัวจากอินเทอร์เน็ตที่มันมีให้คุณใช้อะอย่างในข่าวแบบเนี้ย คุณแอนดรูเขามารายงานกันแบบฟรีๆเลยนะ คุณสามารถรับรู้ได้ แต่คุณไม่อยากจะรับรู้ อันนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องของคุณนั่นแหละ ซึ่งก็มีคนออกมาแย้งบอกว่า เนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะ มันปั่นข่าวมาโดยตลอดแหละ แล้วก็มีคนมายืนยันว่าจริงนะ ท่านอ้นกลับถึงอเมริกาแล้ว ส่วนอีกความคิดเห็นหนึ่งที่ไม่ได้จำได้นะคะ ณ วันนั้นก็มีคนบอกว่าจริง เพราะว่ามีคนไทยเนี่ยแหละบอกว่า เอ๊ะ มีคนเห็นหน้าตาคุ้นๆนะ ที่สนามบิน เจ เอฟ เค ว่าน่าจะเป็นคุณอ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันก็สัมพันธ์กับข่าวที่คุณแอนดรูได้รายงาน ก็แสดงว่าคุณอ้นนั้นได้ถูกควบคุมตัวแล้วก็ไปส่งที่อเมริกาแล้วจริง เวลาผ่านไปมาจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคุณแอนดรูก็ได้แจ้งข่าวด่วน ฉันมีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขับไล่ของวัชเรศรท่านอ้น วิวัชรวงศ์ให้ออกเดินทางไปจากประเทศไทย เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจำนวนมาก ได้บุกตรวจค้นวัดปริวาสราชสงคราม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เขาได้ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการใน สี่ ข้อหาดังต่อไปนี้ หนึ่ง แอบอ้างชื่อราชวงศ์เพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว สอง ฉ้อโกง สาม ฟอกเงิน สี่ สั่งการให้คอระฆังผู้อื่น ในวงเล็บเป็นคำสั่งคอระฆังที่ไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติจริง เขาได้รับอนุญาตให้กลับบ้าน เพื่อไปเก็บข้าวของบางส่วน จากนั้นจึงได้ถูกพาตัวไปยังสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ และภาพนี้เป็นภาพถ่ายระหว่างการเดินทางในครั้งนั้น หลังจากที่เขาถูกพาขึ้นเครื่องบินไปยังนิวยอร์ก ซึ่งออกเดินทางในเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เหตุการณ์ในครั้งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิง จากความหวังและความตื่นเต้นในหมู่คนไทยจำนวนมาก ในช่วงที่เขาได้เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานคร เป็นครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะนี้คนใกล้ชิดและผู้บริจาครายใหญ่ของเขาหลายคนกำลังถูกจับกุม แหล่งข่าวระบุว่ามีสองสาเหตุหลักที่ทำให้พี่น้องทั้งสี่คนได้ถูกเนรเทศออกไปอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง พฤติกรรมในการฉ้อฉล การกระทำผิดกฎหมาย และการโปรโมตตัวเองของวัชเรศรอย่างไม่หยุดยั้ง สอง เหตุการณ์ที่ชายแดนไทยมาเลเซีย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ขณะที่จุฑาวัฒน์หรือว่าแม็กซ์และวัชรวีหรือว่าอินพยายามที่จะเดินทางเข้าประเทศ สิ่งที่ยังไม่เคยได้ถูกรายงานมาก่อนก็คือแม่ของพวกเขาสุจารินีและคู่ของเธออนันต์รอดสำคัญ ก็พยายามที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศในเวลาเดียวกัน เหตุการณ์นี้ทำให้สำนักพระราชวังไม่พอใจอย่างรุนแรง และทั้งสี่คนก็ถูกปฏิเสธ ไม่ให้เข้าประเทศไทย มีความน่าจะเป็นไปได้สูงว่าในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พี่ชายของเขาจักรีวัฒน์หรือว่าท่านองค์ก็จะถูกเนรเทศเดินทางออกไปจากประเทศไทย อันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็รายงานไปตามที่คุณแอนดรูแนะนำมาลง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าชื่อก็จะมีความประหลาดประหลาด ดังนั้นทุกคนก็น่าจะสามารถคาดเดาได้นะว่าจากคำที่ว่าจุฑาวัฒน์หรือว่าแม็กซ์นั้นก็คือลูกชายคนโต ก็คือท่านอ้วนนั่นเอง และวัชรวีก็คือคุณอินหรือว่าท่านอิน ส่วนจักรีวัฒน์ก็คือท่านอ๋อง หรือว่าหมออ๋องนั่นเอง น่าจะมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ก็อาจจะเข้าควบคุมตัวท่านอ่องแล้วก็ส่งตัวออกไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมคะว่านี่คือดาบสองคมที่เราได้รายงานมาโดยตลอดว่าใครที่พยายามจะอวยเวอร์วังอลังการ มันจะเป็นดาบสองคมค่ะคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวก็จะนำพาความเสื่อมเสียมาให้ สุดท้ายแล้วข้อหาที่เขาโดนก็เป็นไปตามที่เราตั้งข้อสังเกต หรือว่าแม้กระทั่งสลิม หรือแม้กระทั่งทางคุณแอนดรู หรือแม้กระทั่งทางอาจารย์สมศักดิ์ก็ตาม ก็พยายามที่จะเตือนมาโดยตลอด แต่ว่าใครหลายๆคนก็พยายามที่จะอวยอ่ะ เราก็จะบอกว่าท่านชายจะได้รับการสถาปนาเร็วๆนี้ แต่นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงค่ะ ว่าข้อหาที่โดนนี่คือร้ายแรงมาก พฤติกรรมฉ้อฉล กระทำผิดกฎหมายและการโปรโมตตัวเอง ของวัชเรศรอย่างไม่หยุดยั้ง แล้วก็พวกการแอบอ้างเบื้องสูงการเคาะระฆังอะไรนี่ถือว่าน่ากลัวมากนะ เรายังไม่ได้ปรักปรำเขานะคะ แต่ว่านี่คือข้อหาที่โดน ซึ่งข้อหาที่โดนคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็มาจากการประพฤติของทางคุณอ้นเนี่ยแหละ เราบอกแล้วว่ามันเกินหน้าเกินตาไป คนที่เขาเชียร์ทางฝ่ายของเจ้าฟ้าชายทีปังกร เขาย่อมไม่สบายใจอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า บุคคลที่ได้รับการสนับสนุนตามกฎหมาย ก็คือเจ้าฟ้าชายทีปังกร เพราะฉะนั้นยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรที่เกินเบอร์ เกินหน้าเกินตาไป ก็จะถูกสกัดกั้นนั่นเอง ซึ่งเราได้บอกไปแล้วว่าอย่าลืมนะคะว่า การที่คุณไปสนับสนุนท่านอ้นอย่างเอิกเกริกนั้น มันก็จะเข้าข่ายของการหมิ่นประมาทกษัตริย์ค่ะ เพราะว่าคนที่ได้รับการสนับสนุนนั้นคือเจ้าฟ้าชายทีปังกร แต่คุณดันไปกราบไปทรงพระเจริญท่านอ้น แล้วพอเรามารายงานข่าวหรือว่ามาตักเตือน กลับกลายเป็นว่าคุณบอกว่าอ้าวแล้วไปสออะไร ประชาชนเต็มใจที่จะกราบ ประชาชนรักใครชอบใครก็อยากจะกราบคนนั้น คุณดูแล้วกัน นี่คือดาบสองคม ถ้าคุณยังปฏิบัติแบบนี้ยังคิดแบบนี้ยังมีตรรกะความคิดที่มันวิบัติมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวแบบนี้บอกได้เลยนะว่าชีวิตมีปัญหาแน่นอนค่ะ คุณต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ ดังนั้นนี่คือการรายงานข่าวแบบด่วนๆของคุณแอนดรูแล้วคิดว่าน่าจะเป็นความจริงด้วย เพราะตอนนี้ก็มีหลายๆข่าว เริ่มที่จะขุดแคะแกะเกาในเรื่องนี้ต่อแล้ว เพื่อนๆที่ได้รับฟังข่าวสารแล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของคุณอ้น หรือไม่ใช่แฟนคลับของคุณอ้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ รับฟังข่าวรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แสดงความรู้สึก แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ